สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ WANWANMULTIMEDIA วันนี้เรามาทำซุ้มนะคะ ชื่อว่า เฉาก๊วยอะไรวะ ดวงฤดี เฉาก๊วยนมสดข้าวโพดมีแฟนนะคะ ซึ่งนี่นะคะ คือข้าวโพดของเราเอง คนทำ สวย อันนี้นะคะเฮ้ยนี่นะคะคือเฉาก๊วยของเรานะคะ อร่อยมาก ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ เดี๋ยวให้ดู texture นะคะ ให้ดู
เจอเล็กไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่า
อันนี้ตัวรองค่ะ มากินกันได้นะคะ ที่ซุ้มสี่ทับเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ การันตีโดยแพรวานะคะ
วันที่แปดสิงหาพวกเราได้ทำการไปซื้อของที่แมคโครนะครับ ตอนหนึ่งเราก็เดินหาของเลยนะครับ เจอแล้วนะครับหนึ่งอย่างน้ำเชื่อมเจอน้ำเชื่อมแล้วเอามาหนึ่งถุงตอนนี้กำลังหาข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่ช่องแช่แข็งนี่เองเอามาหนึ่งถุง เดินหาของต่อนะครับ ก็เข็นรถไปเรื่อยๆนะครับเข็นไปเรื่อยๆเจอหลอดอีก ในใจตอนนี้คิดว่าเยอะไปไหมวะ โอ้ยมาดูคิดราคาครับหือ โอ้เคี้ยวงุ่มงุ่มงุ่มมะปะนมมมฮะ ข้าวโพดเอาไปต้มนะครับข้าวโพด อันนี้คือสูตรอันนี้ลองทำเฉาก๊วยนมสดนะครับ วันที่สิบสี่สิงหา
ใช้เสียงหล่อสิ สวัสดีครับพี่ ไม่ ไอ้ฟิล์มไอ้นุ
ก็ตอนนี้เราก็จะจัดแจงหน้าที่นะครับก็คือจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าในวันจริงเราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างใครอยู่ตรงไหนใครอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็ไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งครับในการทำป้ายร้านนะครับเราก็เลือกกันนะครับว่าคุยกันว่าจะเอาสีอะไรลงตรงไหนดีนะครับ สิบห้าสิงหา
เจอกันวันศุกร์
นี่
เจอกันวันติมีเดีย
wanwanmultimedia
เย่
หนึ่งหนึ่งมัลติมีเดีย
วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราจะต้องมาซื้อของเพื่อที่จะใช้ทำในวันพรุ่งนี้นะครับก็ ไปหาของกันเลย วันนี้เรามากำลังเลือกน้ำตาลอยู่ครับว่าจะเอาน้ำตาลยี่ห้ออะไรดีเพื่อลดต้นทุนนะครับ อันนี้ก็ให้จ๋านะครับเพื่อนเราเดินหาของช่วยนะครับ ตอนนี้ถึงตอนคิดตังค์แล้วนะครับก็ให้ พี่พนักงานคิดตังค์นะครับ และนี่ครับค่าเสียหายทั้งหมดของพวกเรา อันนี้คือเงินที่เพื่อนๆในห้องเราช่วยกันออกนะครับ ก็อันนี้คือเพื่อนๆของพวกเรานะครับอันนี้คือเราจะเอาป้ายมาติดหน้าร้านนะครับก็คือจะใช้ลวดในการขึงนะครับ เพื่อนก็เต้น ช่วยงานบ้างไม่ช่วยบางงานบ้างครับนี่ก็ถึงขั้นตอนในการติดป้ายแล้วนะครับ
หวานเย็น อ๋อหวานเย็น หวานเย็นนี่อร่อยไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน
แล้วมีหวานใจด้วยเปล่า
มีหวานเย็นแล้วมีหวานใจด้วยไหมอะ
เดี๋ยวเขินป้ายหล่น
และแล้วก็ถึงวันจริงที่พวกเรารอคอยนะครับได้เริ่มขายเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแผนการเรียนของพวกเรานะครับ Coding and Multimedia ก็ถึงจะเป็นขั้นตอนการเตรียมเฉาก๊วยนะครับจริงๆแบบนี้ไม่ควรทำนะครับใครใครที่ดูอยู่เราควรจะมีเขียงนะครับ ใช้มือแบบนี้อันตรายมากเลยนะครับ แต่ตอนนั้นพวกเราไม่มีจริงๆครับ พอถึงขั้นตอน ลองสูตรรอบสุดท้ายนะครับข้าวโพดของพวกเรา ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเออไม่พอใส่อีก เออหวานยังยังใส่อีก นั่นแหละ อร่อยแล้ว อืม นี้ผมก็ทำการเรียกลูกค้านะครับเพราะว่าใกล้ถึงเวลาขายแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับลองทำดูแก้วหนึ่งครับเป็นเทสนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่น้องก็มารอซื้อแล้วนะครับแต่ว่ายังยังเปิดขายไม่ได้ครับเพราะว่า กิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับ
วันนี้นะคะ ไม่ต้องสวัสดีแล้วสวัสดีไปหรอก
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
วันนี้นะคะเราจะไป
เฉาก๊วยนมสดนะครับเฉาก๊วยนมสดใครอยากกินเฉาก๊วยนมสดนะครับ
วันนี้นะคะเราจะไปโปรโมทนะคะเฉาก๊วยนมสดกัน แล้วคุณพูดวันนี้ทำไมวะไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
เราจะไปเดินโปรโมทกันนะคะทุกคน
นะคะ
เฮ้ยที่ไหนอ่ะ อยากกินอยากกินอ่ะ
อยู่ตรงทางเข้าตรงจะไป
แม่
น่าจะไปน่าจะไป
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบห้ายี่สิบสิบห้า
ผมซื้ออยู่แล้วแต่อยากที่เอา
ต้องจัดแล้วแหละ
เนี่ยถ้าแท็กลงแอร์ห้องได้ขนมด้วยนะ
ใช่ แอร์ห้องเด็กมัลติมีเดีย
จำจำผมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ก็หลังจากที่เราให้เพื่อนๆไปช่วยกันเรียกลูกค้าแล้วนะครับ พอถึงเวลาขายจริงเราก็จะเรียกเพื่อนๆมาช่วยทำกันเลยนะครับ นี่เราก็ทำการเทน้ำเชื่อมให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่นะครับเราจะให้ดูลูกค้าเรานะครับ ที่มาซื้อวันนี้ แถวยาวมากเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะสี่ทับเจ็ดเราได้ทำการขายเสร็จแล้ว เราขายไปทั้งหมด สาม รอบนะคะ หมดทุกรอบเลยภายในครึ่งชั่วโมงปะ
ใช่
ใช่ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนกันแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ